สองแบรนด์เจนนี่ก็นอนแล้วแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันอีกที4
อีกสองแบรนด์จ้ะ อีกสองแบรนด์
โมงเย็นเป็นต้นไป
อ่ะ พรุ่งนี้กูต้องไลฟ์ของกูทำงานกูถ้าพรุ่งนี้กูไม่ทำงานกูเลย
มึงไลฟ์กี่โมงอะ
เพื่อนก็ต้องขายของไงเพื่อนก็ไม่มีรายได้เพราะเพื่อนมาอย่างนี้
ก็กูให้ไงมึงจะไปทำไมอะ
กูมาด้วยใจกูไม่อยากได้อะไรกับมึง
ไม่เกี่ยวถ้ามึงไม่รับตังค์จากกูมึงก็ไม่ต้องมาไลฟ์กับกูอีกมึงจะบ้าเหรอทุกอย่างเป็นรายได้ทั้งหมดกูไม่ให้มึงที่กูเห็นแก่ตัวมากๆ
แต่อีกไม่เมื่อวานอะเมื่อวานกูไม่ได้มาเพราะว่ากูไม่ได้กันไลฟ์อยู่แล้วแล้วก็วันนี้กูติดรายการแฉกูไม่ไลฟ์อยู่แล้วแต่พรุ่งนี้กูก็ต้องทำงานกูแต่ถ้าสมมติ ลองยื่นข้อเสนอมาก่อน กูจะได้ไม่
โอเคงั้นเด
ขึ้นไลฟ์ของตัวเอีง
๋ยวเราคุยกัน
คือบูมก็ทำงานของบูมมีงานค่ะแม่จ๋า
มึงคิดมาเลยมึงเท่าไหร่มึงถึงมาช่วยกูเนี่ยมึงเป็นอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวกูให้เอง
ไม่คิด ก็เอาที่
จบ
มึงให้เองได้มึงให้กูเองอ่ะ
เดี๋ยวกูให้เองเดี๋ยวกูให้เอง
จบเพราะว่ากูคิดว่ามันไม่ได้จบแค่
นะคะ
2-3 วันป่ะเพื่อน
กูว่าน่าจะอาทิตย์นี้ปิดเทอมลูกสรุปกูไม่ได้ไปไม่เดี๋ยวเราเอาของลงใต้ได้แล้วก็ถ้าลูกค้าจะจ้างเพิ่มตัวใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวเรานัดกันให้มันแบบดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นแต่ลูกค้าอย่าลืมนะของเจนนี่เน้นเรียวถ้ามันพอมันมีมืออาชีพจนเกินไปเนี่ยเราจะไม่แมสเพราะเราไม่ใช่ทางของเรา
อ่ะถูกต้องอ้าว แล้วมึงต้องอย่างนี้ถ้าลูกค้าเอาอย่างนี้มึงก็เอาอย่างนี้สิถ้าลูกค้าอยากได้มึงอยากได้กูจ้างกูเพิ่มแค่ไม่กี่บาทพัดนิดเดียวไง
แต่ไม่ต่อให้ลูกค้าไม่จ้างกูก็จ้างมึงได้
แต่ลูกค้าเอาใครอยากให้กูมากับเจนแบบนี้คือไม่ใช่หรอกแม่กูมีลูกน้องที่กูต้องจ่ายเงินเดือนเขากูมีบ้านที่กูต้องผ่อนไม่ใช่หรอ
แล้วกูก็จ้างมึงก็ได้
ไอ้ช่วยมึงวันนี้เมื่อวานกับวันนี้กูไม่คิดกูไม่เอาอะไรกับมึงอยู่แล้ว
มึงบ้าเหรอ2 วันนี้ไม่เอาเหรอ
เอ้ากูมาช่วยมึง มึงช่วยคือช่วยมึงแล้วมันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงกูไม่ได้เหนือบากกว่าแรงกู
อ่ะเอางี้กูพู ดเลยว่ากูพูดเลยมึงพรุ่งนี้มึงมาด้วยยิวให้มึง100,000กูก็ให้มึง100,000มึงมาได้ไหมพรุ่งนี้
อุ้ย ไม่ใช่น้ำตาจะไหล กูต้องคำนวณด้วยไงว่ากูอะทำงานวันหนึ่งกูได้เท่าไหร่
อ่ะพรุ่งนี้มึงจะได้เท่าไหร่
ไม่รู้
เอ้า
กูก็ไลฟ์สดเหมือนกันแต่กูไลฟ์คนละแบบบูมไม่ได้ไลฟ์แบบนี้นะคะทุกคนบูมไม่ได้ไลฟ์แบบนี้ เอาเป็นว่าให้ทุกคนช่วยโหวตแล้วกันอะ ให้ทุกคนช่วยโหวต อ๋อยูให้กูแสนมึงให้กูแสนเลยเหรอ
200,000
โอเคพรุ่งนี้ผมนอนที่นี่ค่ะ
มึงยังต้อง
เดี๋ยวกูนอนนี่กูอ่ะขายของแลนด์บูเลมนุ่มไงมึงเข้าใจไหมว่ากูอ่ะ
แล้ว
แล้วกูอ่ะก็รายได้วันหนึ่งก็พอสมควรแต่ว่ากูแค่รู้สึกว่า มึงกูอ่ะกูถามหน่อยกูอยู่กับมึงตั้งแต่ได้กันมากูไม่เคยรับเงินมึงสักบาทหนึ่งตั้งแต่อยู่กับมึงมาตั้งแต่หลานโต
ก็กูรู้ว่ามึงไม่ได้อยากได้ไงกูถึงต้องยัดให้มึงเนี่ย
เข้าใจไหม
มึงจะเอายังไงแล้วที่เอาพรุ่งนี้มึงมีรายได้จากทางไหน
รายแบรนด์เนมไงกูรายแบรนด์เนม
อ๋ออันนั้นเขาได้หลักเท่าไหร่หลักล้านเลยเหรอ
หลักล้านคือยอดขายกำไรคือมันก็หลักแสนนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ก็ถ้ามึงให้200,000กูก็โอเค
แล้วมึงเลื่อนไอเลนบุงบุงแนงมึงอะ
แลน บูนเลมนูม
<laughs>
คือทุกคนเข้าใจทุกคนต้องเข้าใจทุกคนบูมอ่ะบูมเอาตรงๆนะการที่บูมจับแต่ละแบรนด์อย่างเงี้ยบูมอ่ะบูมบอกอีเจนมันก็กลัวว่าบูมมาติดแบรนด์ไหนไหม มีสัญญากับแบรนด์ไหนไหมบูมบอก
แล้วมึงเลื่อนไปไม่ได้เหรอ
ก็พรุ่งนี้200,000กูก็ไปอยู่กับมึงไง
ก็จบ แล้วถ้ากูยังไม่เสร็จกูก็ต่อมึงอีก ไอแลนบุงของมึงวันไหนก็ได้
ก็จบเพราะอะไรคะเพราะว่าอยากให้แม่เชื่อบูม
เข้าใจปะ
แบรนด์นี้แกเป็นลมแกดูแกร้องดู reaction ด้วยแกดีใจ
เป็นลมอะไรอ่ะ ไอเป็นอะไรอ่ะ
น้ำหอม
เมื่อกี้ไออ๋อโอเค
หอม
กูเป็นคนที่
ทุกคนฟังบูมนะคือบู อ่ะ
อืม
นะทุกคนเหมือนเมื่อกี้ไปรายการแฉกูก็ถามว่ามึงกูต้องไปทำงานคือกูไม่สองวันมึงจังหวะมันพอดีสองวันนี้กูอ่ะดันไม่ได้ทำงานไงกูเลยมาช่วยมึงได้นะเพราะ
อืม แล้วพรุ่งนี้มึงทำงานอะไรอ่ะที่สำคัญกว่ากูอ่ะกูไม่เป็นไรนะแต่งานอะไรที่สำคัญกว่ากู
กูต้องเลี้ยงดูหมา อีสัส อ๋อ อ่ะมึงแสนยิวแสนจบ
เออก็มาพูดแล้วให้มึง มาบี
พรุ่งนี้นะคือของวันพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้นะคะแบรนด์ไหนอยากให้ support บูมนะคะ โอนสดหาบีเลยเดี๋ยวบี
พิมพ์ไปหาบีค่ะต่างหาก ต่างหาก
ให้พิเศษบูมนะคะ
เดี๋ยวหนูเป็นผู้จัดการพี่บูม
อ่ะ
มาเลย
ทุกคนจ๋า มึงมันจะได้มึงมันจะได้มึงกูจะได้ไม่ต้องไปยุ่งเงินกับมึง
บูมมันไม่เอาเงินเจนทุกคนคือต้องยัดพอมันเป็นคนที่แบบเนี่ยเห็นปะไม่จำไม่เอาแต่มาบอกมึงบ้าคือต้องเอาอ่ะ มึงเข้าใจปะเราช่วยกันทำงานอ่ะมันมึงต้องได้ในสิ่งที่มึงควรได้
มึง ไม่อันนี้กูไม่ได้ว่ากูมาทำงานกับมึงกูมาช่วยมึงช่วยกับทำงานไม่เหมือนกันทำงานคือทำงานมึงเข้าใจไหมถ้าเอาเหมือนวันนี้ทำงานกูก็ไปรายการแฉลูกค้าจ่าย
อืม อืม
กูก็ทำงานอันนั้นคืองานกูแต่หมายถึงว่าเนี่ยกูมาช่วย
อืม อืม
วันแรกกับวันนี้ช่วยคือช่วยงานคืองานไม่เหมือนกันมึงเข้าใจกูปะ
อืม มาแต่กูเชื่อว่าพวกนี้เดี๋ยวกูจะพูดให้แบรนด์อะ
เออ
support มึงมากกว่าเงินที่กูกับยิวช่วยอีก
โอ
โอเคปะ ลองดูว่าจะไปยังไงนะคะอย่าเรียกเป็นค่าแรงค่ะเจนนี่มองว่าเราไม่ควรเป็นอย่างนั้นกันนะมึงอะไม่อยากคิดตรงนั้นอยู่แล้ว
เค นะอ่ะ มึง กูไม่คิดเลย
อืม
กูไม่คิดเพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งคือทุกคนฟังนะจริงๆอ่ะค่าตัว
อืม
influ อ่ะแม้กระทั่งอีเจนหรือบูมอ่ะ
อืม
แม่ชั่วโมงเดียวกูท้อแล้ว
อืม
เจนเป็นคนบอกให้บูมหาสินค้าตัวเองแม่ฟังนะการมาขายตรงเนี้ยบูมไม่มีสินค้าตัวเองนะบูมไม่มีสินค้าเจนมันบอกให้บูมทำแบรนด์มาไม่รู้กี่ปีแล้วบูมไม่เคยทำแบรนด์เลยเพราะกูไม่เก่ง
อืม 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 ค่ะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะทุกคนไม่ต้องมา fix ว่าเจนต้องให้บูมเท่านั้นเท่านี้บูมกับเจนยังอยู่กันอีกยาวไม่ใช่แค่วันสองวันมันไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งทำตามคนอื่นเพื่อความสบายใจของทุกคนขอให้เราสองคนเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกันก็พอทุกคนอย่า
ยาว ถูก จบ
เจนนะเจนบอกเลยว่า
คื อเงินไม่ใช่ทางออกของกูกับมึงจบ
เออมันอยู่กันอีกยาวเราอยู่กันมาตลอดแล้วอย่าลืมว่า
มึง
เรายังทำงานกันอีกเยอะ ไม่ใช่เรายังไปกันอีกเยอะไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะนึกออกปะ
คือบูมต้องบอกก่อนนะบูมกับเจนอะเงินไม่ใช่เรื่องหลักของเราสองคนเพราะว่าอะไรเพราะอะไรคะ
อืม อืม อืม
กูมาเพราะว่าอะไรกูอยู่กับมึงตั้งแต่มึงยังไม่ทำแบรนด์แม่ส้มเจนอะมันยังไม่ทำนะบูมมาอยู่กับเจนมาตั้งแต่ยังไม่ทำแบรนด์อยู่หมู่บ้านเดียวกันอยู่อะไรด้วยกันบูมถึงบอกไงว่าเงินอะมันไม่ใช่ปัญหาหลักของเราเอาเป็นว่า
ถูก อืม อืม
happy เท่าไหร่เท่านั้นแค่นั้นเอง
อืม ใช่
มาแต่